สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาขอสาธิตวิธีการใช้งานของ Hip Seat นะครับ POGNAE รุ่น ทรี in วัน นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเป้ที่ดีที่สุดจากเกาหลี อุ้มเด็กไม่ปวดหลัง น้องนั่งขาไม่ถาง เป็นเป้ที่เป็นนวัตกรรมนะครับ ช่วยให้เราอุ้มเด็กได้อย่างสบาย ตัวนี้เนี่ยเรียกว่า Hip Seat นะครับ หรือที่นั่งอุ้มเด็ก วิธีการใส่เนี่ยง่ายมากเลย ตัวนี้จะเป็นตัวของเอ่อเข็มขัดนะครับ เราจะใส่เข้ามาก่อนให้อยู่ประมาณเหนือสะดือเป็นแฟชั่นเอวสูงจากเกาหลีนะครับ เราใส่เข้ามา double lock ตรงนี้ปุ๊บแต่ปรับสายให้กระชับนะครับ เรียบร้อยเราเขมวมานิดนึง เราพลิกมาด้านหน้านะครับ ตรงเนี้ยเราสามารถเอาเด็กนั่งได้เลยนะครับน้องนั่งก็จะตรงนี้ป้าบตรงนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับสรีระของเด็กมาก เพราะโดยปกติถ้าเป็นเป้ทั่วไปนะครับ มันจะเกิดการรั้งที่ต้นขาน้องทำให้ตรงเนี้ยกระดูกสันหลังไอ้กระดูกสรีระของตรงเชิงกรานเขาอะครับอ่ามันไม่ไม่มันผิดรูป แล้วจะเป็นต้นเหตุของอาการขาถ่างได้นะครับ แต่ว่าน้องเนี่ยถ้าอยู่ใช้ Hip Seat POGNAE เนี่ยในการอุ้มเขานะครับ คือตัวเนี้ยจะทำให้เขานั่งอยู่ในสรีระท่านั่ง และนั่งแยกขาและสบายมาก เวลาน้องนั่งเนี่ยก็จะสบาย แล้วก็สังเกตเห็นไหมครับว่าข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นเข็มขัดขนาดใหญ่ ซึ่งช่วย support หลัง เวลาน้ำหนักน้องลงมาเนี่ยฮะ มันจะทำให้กระดูกสันหลังเราตรง อุ้มเด็กในสรีระที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ปวดหลัง คนอุ้มจะไม่ปวดหลัง น้องนั่งขาไม่ถ่างครับผม อันนี้คือเป็นการอุ้มท่าแรกนะครับ ก็คือเป็นในตัวของ Hip Seat อย่างเดียว ทีนี้ ถ้าสมมติว่าเราต้องใช้ในการอุ้มโดยใช้เอียมนะครับ หรือ wrapper วิธีการใส่เนี่ยง่ายมากเลยนะครับ มันจะมีเก็บซิปตรงนี้ มีล็อกทั้งหมด สาม จุดนะครับ จุดแรกเนี่ยก็คือเป็นตัวซิป เรามีเก็บตรงนี้ด้วย จุดที่สองเนี่ยก็คือจะเป็นตัวล็อกข้างหน้านะครับ อีก สอง จุด การใช้อันแรกเนี่ยก็คือเดี๋ยวผมจะสาธิตสองสายก่อน วิธีการใส่เนี่ยใส่ง่ายมากนะครับเราใส่ลงมานี้ก่อนเรียบร้อยละ เราอุ้มเด็กมานั่งป๊าบ เราสามารถใส่คนเดียวได้เลยครับผมเรียบร้อยละ ถ้าสมมติว่าน้องหลับนะครับ ตัวเนี้ยเรียก Smart Hood เขาจะมีเก็บไว้อยู่ตรงนี้ ตัวเนี้ยเป็นยี่ห้อเดียวที่มี ก็คือเป็นผ้าสแปนเด็ก ระบายอากาศได้ดี มีความยืดหยุ่นสูง ใช้ระบบตะขอเกี่ยว ตรงเนี้ยสามารถติดตั้งด้วยมือข้างเดียวได้ ถ้าเป็นระบบกระดุมเราต้องใช้สองข้างในการติดตั้งใช่ไหมฮะ เพราะนั้นเนี่ยของ POGNAE เนี่ยถูกออกแบบมาอย่างดีมาก ให้สามารถใช้มือข้างเดียวในการติดตั้งได้ ทีนี้เนี่ย น้องหลับปุ๊บเรียบร้อยแล้ว เราไม่ต้องห่วงปุ๊บเราสามารถที่จะพอน้องตื่นปุ๊บเราก็ปลดออกได้ไม่ต้องกลัวว่าตัวเอี้ยมเนี่ยไอตัวฮูดเนี่ยครับจะหาย แล้วก็พับเก็บ สะดวกสบายระบายอากาศได้ดีนะครับ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้มีอีกจุดหนึ่งถ้าน้องลำตัวสูงขึ้นนะครับ ตัวเนี้ยสามารถขยายได้ด้วย เมื่อน้องสูงขึ้นโตขึ้นนะครับ เพราะว่าใช้งานได้ถึงสามขวบ ในตอนแรกๆเนี่ยเราก็สามารถเก็บไว้ตรงนี้ได้ มีหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ถ้าสมมุติว่าน้องอึแล้วต้องการที่จะเปลี่ยนคนอุ้มอย่างรวดเร็ว เราไม่จำเป็นต้องเอื้อมมือไปข้างหลังนะครับ เราสามารถใช้ฟังก์ชัน Quick Release ตรงนี้ได้ เรียบร้อยละ เราสามารถเปลี่ยน พออุ้มน้องเปลี่ยนคนอุ้มได้อย่างรวดเร็วนะครับ การใช้งานฟังก์ชันก็เป็นประมาณนี้ ทีนี้เนี่ย แล้วสายเดี่ยวล่ะ ใช้ยังไงบ้าง สายเดี่ยวเนี่ย จากเดิมนะครับ จะมีตัว connector อยู่ สี่ จุด ตรงเนี้ยเราสามารถที่จะซ่อน connector จุดที่ไม่ใช้นะครับ ลงไปด้านข้างได้ ถูกออกแบบมาอย่างดีมากครับ ตัวนี้นะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยละ เอาอีกข้างหนึ่งก่อน เรียบร้อยครับ เป็นการอุ้มแบบสายเดี่ยว ทีเนี้ยจุดเด่นของสายเดี่ยวเนี่ยนะครับ คือเขาจะมีความคล่องตัว ความคล่องตัวในที่นี้คืออะไร เขาสามารถที่จะหันมาด้านข้างตรงนี้ได้ เพราะว่าสองสายทำไม่ได้ เพียงแต่ว่าตัวเนี้ยชุดเดียวบอกเลยครับว่าคุ้มใช้ได้ทุกสถานการณ์ ถามว่าเราอุ้มแบบกระเตงตรงเนี้ย จุดเด่นของมันคืออะไร จุดเด่นของมันเนี่ยเราจะมีสเปซตรงนี้ แล้วก็เราสามารถที่จะทำกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น สมมติว่าเราจะนั่ง กินข้าวไปด้วย ป้อนข้าวลูกไปด้วยได้นะครับ โดยที่น้องไม่เกะกะในขณะที่เราสามารถที่จะพาเขาไปทำกิจกรรมในระยะใกล้ๆได้ ถ้าถามว่า เอ๊ะ น้องเกิน เกิน เอ่อ น้องน้ำหนักเยอะๆแล้วใช้ได้ไหม ใช้ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย เอ่อ มันถูกออกแบบมาให้รับน้ำหนักถึง ยี่สิบ โล นะครับ แต่ว่าถ้าเดินทางไกลเนี่ย เราเพราะว่าไอ้ตัว ยี่สิบ โลครับ น้ำหนักมันจะถูกกระจายไปที่ไหล่แค่ข้างเดียว มันอาจจะเมื่อยหน่อยเพียงแต่ว่าถ้าแนะนำเดินทางไกลหน่อยเนี่ย เราจะใช้ตัวสองสายแทน ซึ่งตัวเนี้ยมันก็ปรับเปลี่ยนได้ง่าย เพราะว่าตัวเอียมเนี่ยสามารถใช้งานได้ทั้งสองสายแล้วก็หนึ่งสาย ครับ อ่า เรียบร้อย จะนั่งข้างหน้าก็ได้ เรียบร้อย อ่ะ หันมองกล้องเลยลูก บ๊ายบาย โอเค
กดตรงนี้อีกทีนึงนะคะพี่
ปิดเลยครับ อืม